ฆาตกรต่อเนื่อง หมายถึงบุคคลที่ก่อคดีฆาตกรรม โดยมีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป จากการศึกษาสถิติในปี 2014 พบว่าประเทศอเมริกามีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจากการถูกฆาตกรรมมากที่สุดในโลก โดยมีเหยื่อผู้เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม 2,700 คนต่อปี ตามด้วยประเทศอังกฤษที่มีผู้เคราะห์ร้ายจากการถูกฆาตกรรม 145 คนต่อปี แต่เฉพาะที่阿拉สก้ารัฐเดียวในสหรัฐอเมริกา มีเหยื่อจากการถูกฆาตกรรมสูงถึง 51 คนต่อปี หรือเทียบเท่ากับ 1 ใน 3 ของผู้ถูกฆาตกรรมในประเทศอังกฤษ เหตุผลที่阿拉สก้าเป็นรัฐที่มีฆาตกรต่อเนื่องมากที่สุดในโลก เนื่องมาจากว่า阿拉สก้าเป็นรัฐที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ และมักจะตั้งบ้านเรือนแยกกันอยู่แบบกระจัดกระจาย จึงทำให้ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน ทำให้ฆาตกรต่อเนื่อง มีโอกาสลงมือสังหารเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย พร้อมกับอำพรางศพหรือลักพาตัวโดยที่ไม่มีใครเห็น บวกกับการเพิ่มขึ้นของหญิงขายบริการ ซึ่งมักตกเป็นเป้าหมายของเหล่าฆาตกรต่อเนื่อง อีกปัจจัยหนึ่งคือ มีชุมชนใน阿拉สก้ามากถึง 75 ชุมชน ที่ไม่มีตำรวจประจำท้องที่ ทำให้เมื่อเกิดเหตุต้องโทรแจ้งและรอตำรวจจากส่วนกลาง ซึ่งกว่าตำรวจจากส่วนกลางจะเดินมาถึง ก็ใช้เวลามากกว่า 1 ชั่วโมง เป็นผลให้ฆาตกรส่วนใหญ่ยังคงลอยนวลอยู่ในรัฐ โรเบิร์ต ฮันเซน หรือฉายา The Butcher Baker ฆาตกรต่อเนื่อง ผู้ทำการฆ่าข่มขืน และลักพาตัวผู้หญิงกว่า 30 ราย โดยวิธีการที่เขาฆาตกรรมเหยื่อ คือดักรอหญิงสาวที่เคราะห์ร้ายอยู่ในป่า โดยมีปืนเป็นอาวุธ ซึ่งเขาใช้วิธีการนี้ฆาตกรรมเหยื่อนานถึง 13 ปี และมีเหยื่อที่ถูกฆาตกรคนนี้สังหารกว่า 30 ราย แต่โชคยังดีที่เหยื่อรายล่าสุดที่เขาลักพาตัว สามารถงัดท้ายกระโปรงรถแล้วหลบหนีออกมาแจ้งความกับตำรวจได้ ต่อมาโรเบิร์ต แฮนเซน หรือฉายา The Butcher Baker ฆาตกรต่อเนื่องจึงถูกจับกุมและต้องโทษจำคุกกว่า 461 ปี โดยไม่มีการอุทธรณ์ยกเว้นโทษ